เป็นคนธรรมดาไม่สะดุดตาใคร ส่วนใหญ่จะสะดุดโต๊ะตู้เตียงเก้าอี้ไทม์ไทม์กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันที่234บารมีบอนมีบอนสีที่สวยมาแบ่งปันจะไปเพ่มีค่าจะส่ง 50 บาทแต่ถ้า 3 ต้น จัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร add ไลน์0649310997จ้าบอนด่างมาป้ายสวยๆมาแล้วจ้ะพี่ๆมาครับพี่ด้านนี้คือพรเจ้าสัวหน้าสวยด่างเทพจึ้งๆจ้ะกระถาง6นิ้วพรเจ้าสัวหน้าแจ่มๆแบบนี้จัดให้ครับพี่อ่ะ ต้นที่1ใส่ tag number ให้ครับพี่ต้นที่1พรเจ้าสัวต้นที่1 250 บาทจากกระถาง6นิ้วเด้อรอดไปมาแล้วต้นนี้พรเจ้าสัว ต้นที่1ต้นที่1 250 บาทจ้ากระถาง6นิ้วหน้าสวยแจ่มจึ้งแบบนี้กันเลย ถัดมาเป็นพรเจ้าสัว ต้นที่2จ้ะต้นที่2หล่อสวยมากหล่อสวยมากเนี่ย หล่อสวยมากครับพี่เดี๋ยวให้ดูใบบนก่อนนี่ใบบนใบล่าง พรเจ้าสัวต้นที่2 250กระถาง6นิ้วเช่นกันจ้าไซส์เดียวกันเลยนี่หลอดใหม่ หลอดใหม่สวยมากเหมือนจะเปิดออกทองทองมาเลยนะพี่เนาะ เหมือนจะด่างอมทองออกมาเลยนี่พรเจ้าสัวต้นที่2จ้ะ250กระถาง6นิ้วเช่นกันกระถาง6นิ้วเช่นกันพรเจ้าสัว ต้นที่2หลอดใหม่สวย ต้นที่3จ้าต้นที่3พรเจ้าสัวต้นที่3 6นิ้วเช่นกัน250พรเจ้าสัวต้นที่3จ้ะ ต้นที่3ตอนนี้พรเจ้าสัวต้นที่4ต้นที่4จ้ะสวยๆเช่นกันกระถาง6นิ้ว250พรเจ้าสัวต้นที่4จ้ะ ถัดมาทางด้านนี้มีรัตนรุ่งเรืองหน้าสวยแจ่มจึ้งกระถาง6นิ้วครับพี่ใส่ tag number รัตนรุ่งเรืองต้นที่1จ้ะต้นที่1ต้นที่1นี่รัตนรุ่งเรืองกระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้วเนาะ ต้นที่1ต้นที่1รัตนรุ่งเรือง350ครับ ต้นที่1รัตนรุ่งเรืองกระถาง6นิ้ว350 number 1 number 1จ้า ชอบต้นไหนเล็งต้นไหนเลือกไว้เลยครับพี่จดไว้เลยจดไว้นะจดชื่อจดตัวเลขไว้จะได้ไม่ผิดต้นกันนะพี่ผม พี่แจ้งเลขมาผมจำได้ปุ๊บเนี่ยจัดให้ตรงกันทุกต้นแน่นอนครับพี่เนาะ รัตนรุ่งเรืองต้นที่2จ้ากระถาง6นิ้วเช่นกัน กระถาง6นิ้วเช่นกันรัตนรุ่งเรืองต้นที่2ต้นที่2 350กระถาง6นิ้วหน้าเทพๆเลย นี่ใบใหม่เปิดฮาร์ปครึ่งมาเลยนะไม่ดังฮาร์ปครึ่งออกมาเลยเนาะ รัตนรุ่งเรืองต้นที่2ต้นที่2ต้นที่2 6นิ้ว350จ้ะ ต้นนี้เป็นณเมืองนนท์ณเมืองนนท์หน้าแผงนะพี่ชมพูเนาะใบใหม่เปิดทองฮับครึ่งเลยณเมืองนนท์กระถาง6นิ้วหน้าชมพูสวยแบบนี้จ้ะ นี่หน้าชมพูสวยแบบนี้เลยณเมืองนนท์นี่ใบใหม่ เปิดเหลืองทองฮาร์ปครึ่งฟอร์ม นี้กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วณเมืองนนท์300ครับพี่ต้นนี้จัดไป300บาท300บาทณเมืองนนท์ด่างสวยๆ300จ้ะต้นนี้ ใบใหม่เปิดทอง ฮาร์ปครึ่งออกมาเลยเด้อสวยจัด ด้านนี้มีโอ้โหเพชรพระนครครับพี่ด่างแจ่มจึ้งเนาะเพชรพระนครกระถาง6นิ้ว6นิ้วเพชรพระนครนี่ด่างสวยๆกันเลยนี่ใบล่าสุดจ้ะใบล่าสุด นี่ใบนี้ฮาร์ปครึ่งเลยเพชรพระนครกระถาง6นิ้วครับพี่400บาทต้นนี้ ด่างสวยแจ่มๆด่างทุกใบไม่มีหลุดนะจ๊ะด่างทุกใบเนาะด่างทุกใบไม่มีหลุดเพชรพระนคร หน้าสวยแจ่มๆเทียบๆ400บาทจ้ะกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว เพชรพระนครเพชรพระนคร ไปดูทางฟากฝั่งนู้นกันบ้างครับพี่ทางนี้มีอะไรกันบ้างเอ่ย มณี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 ล้อมเพชรสวยเด็ดตลอดกาลสวยเด็ดตลอดกาลอ่ะตัวนี้ก่อนเป็นมณีล้อมเพชรหน้า ดั้งเดิมหน้าดั้งเดิมหน้าเดิมหน้าเดิมหน้าเดิมต้นนี้มณีล้อมเพชร ต้นที่หนึ่งครับพี่หน้าดั้งเดิม original เนาะหน้าด่างชมพู ดั้งเดิมขึ้นใบออกอม แดงเลือดหมูออกน้ำตาลน้ำตาลนี่ด่างชมพู450 บาทจ้ะนะมณีล้อมเพชรต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งนะครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะมณีล้อมเพชร ต้นที่หนึ่ง450กระถาง6นิ้วจากกระถาง6นิ้ว มณีล้อมเพชรต้นที่หนึ่ง อ่ะ ต้นที่สองต้นที่สองต้นที่สองมณีล้อมเพชรต้นที่สองจ้ะต้นที่สองเห็นไหมมีสะท้อนแสงไหม สะท้อนแดดหรือเปล่าเอ่ยอ่ะต้นที่สอง450หน้าดั้งเดิมเช่นกันสวยๆจ้ะมณีล้อมเพชรกระถาง6นิ้ว หน้าดั้งเดิม original ต้นที่สองนะครับต้นที่สองเนาะ ที่สอง ถัดมาเป็นมณีแผงกันบ้างมณีล้อมเพชรหน้าแผงกระถาง6นิ้วนี่หน้าแผงด่างชมพู สวยๆเลยจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าแผง ด่างชมพูสวยๆ นี่จะออกอมส้มเลยนะพี่ชมพูจนจะออกอมส้มเลย นี่ หลอดใหม่มาแล้วจ้าหลอดด่างเด้อหลอดด่างออกมาเลยนี่ นี่ล้อมเพชรแผง450ครับพี่หน้าแผงต้นที่หนึ่งแล้วกันต้นที่หนึ่งเนาะ มณีล้อมเพชรแผงต้นที่หนึ่งต้นนี้ หลอดด่างมาเลยกระถาง6นิ้ว ใครชอบด่างเยอะจัดไปครับพี่ตัวนี้มณีล้อมเพชรแผงต้นที่2จาก450กระถาง6นิ้ว ใครชอบด่างจัดจ้านในย่านนี้จัดเลยครับพี่ต้นนี้ ด่างเยอะด่างเยอะ450จ้ะ450มณีอันนี้หน้าแผงนะครับนอกหน้าแผงหน้าแผง หน้าแผงสวยหน้าแผงสวย ต้นนี้ไซส์ใหญ่มณีรุ่งแสงมณีรุ่งแสงเดี๋ยวผมเปิด มุมนี้ก่อนดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆ ต้นนี้มณี รุ่งแสงครับพี่มณีรุ่งแสงเนาะมณีรุ่งแสงใบกลมๆใบจะออกป้อมๆไม่ถึงกลมใบจะออกป้อมๆเนาะ ใบจะออกป้อมๆนี่หลอดใหม่ หลอดใหม่ด่างสวยออกมาเลยจ้ะมณีรุ่งแสงไม้แยกหน่อต้นใหญ่ครับพี่กระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้วมณีรุ่งแสง250 บาทจ้ะ250มณีรุ่งแสงไม้หน่อนะครับไม้หน่อ ต้นใหญ่นี่หลอดใหม่ด่างออกมาเลยไม่ผิดหวังจ้ะนี่ใบบนใบล่าสุด เม็ดสีมาแล้วแจมๆด่างสวยๆหลอดใหม่สวยเวอร์ บอนกาบกันหน่อยบอนกาบเพชรยอดปราสาทครับพี่เริ่มกัดแดงมาแล้วเนาะเพชรยอดปราสาทบอนกาบไม้แยกหน่อเช่นกันสวยๆ250 บาทจ้า ไม้แยกหน่อเพชรยอดปราสาทกระถาง6นิ้ว บอนกาบ กัดแดงโตมายิ่งโตยิ่งกัดแดงสวยมากเลยพี่เพชรยอดปราสาทเนาะ ยอดปราสาทด้านนี้วิมานดินวิมานดินนี่ เปิดด่างเข้มๆไซส์กระถาง6นิ้วจ้ะกระถาง6นิ้ว สวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครวิมานดิน200 บาทจ้ะ หน้าด่างเข้มๆเลยครับพี่เขียวตัดแดงเลือดหมูเนาะ นี่เม็ดชมพูกระจายสวยงามวิมานดิน200 บาทครับพี่ใบแข็งก้านแข็ง นี่ไม้ชอบแดดนะครับพี่ยิ่งแดดจัดสียิ่งจัดผมบอกเลย ยิ่งแดดจัดยิ่งด่างแบบเข้มจัดสวยมากวิมานดินครับ ต้นนี้เมืองนครชุมโอ้โห ไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ สวยแจ่มแหลมออกมาเลยนี่ใบล่าสุดเขา นี่หน้าออกอมส้มๆเลย ด่างสวยๆเมืองนครชุม350จ้ะกระถาง6นิ้ว ไซส์ใหญ่ต้นนี้เนาะกระถาง6นิ้วไซส์ใหญ่ต้นนี้ ไซส์ใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มไซส์ใหญ่เบิ่มเบิ่ม เมืองนครชุมเมืองนครชุม ถัดมาด้านนี้เป็นดาราดาราครับพี่ดาราดารานพรัตน์ กระถาง 5.5 นิ้วกระถาง 5.5 นิ้วป้ายสวยแจ่มๆดารานพรัตน์450จ้า450จ้าดารานพรัตน์เนี่ย ไซส์ฟอร์ม 5.5 นะครับ 5.5 นิ้วอ่ะต้นที่1ต้นที่1ดารานพรัตน์ต้นที่1จ้ะต้นที่1 450ฟอร์ม 5.5 นิ้วอ่ะดารานพรัตน์ต้นที่2ครับ ต้นที่2เนาะใบใหม่ ยังกลางไม่สุด ฟอร์มป้ายตัดกันเข้มๆเลยจ้ะ450ดารานพรัตน์ต้นที่2จ้ะต้นที่2ต้นที่2ด้านนี้เป็นบอนกาบมณีเมฆขลาขอขึ้นต้นนี้ละกัน ต้นนี้ สวย สวยแจ่มสุดๆต้นนี้นี่ มณีเมฆขลาบอนกาบด่างแจ่มแจ่มนี่พี่ดูใบนี้ ชมพูจนแบบด่างขอบชมพูจนขอบทองนะมีขอบทองให้สวยเลยใบนี้ฮาร์ปครึ่งเลย นี่มณีเมฆขลา450จ้าบอนกาบ ด่างสวยแจ่มแจ่มเตื้องเตื้องกระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้วเนาะ มณีเมฆขลา450 สวยจัดตัวจริงสวยจัดต้องบอกอย่างนี้พี่ในกล้องมาสวยแล้วตัวจริงยิ่งสวยจัดตัวจริงยิ่งสวยจัด อ่ะไปทางด้านนู้นครับทางด้านนู้นทางด้านนู้น ผมงับ ทางด้านนี้มี สีคุณปื้ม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 นี่ ไม้แยกหน่อสวยๆสีคุณปื้มครับพี่ นี่เปิดมาแบบด่างสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครอีกแล้วสีคุณปื้มไม้หน่อสวยๆ300 บาทจ้ามีหน่อสุดท้ายหน่อเดียวหมดแล้วจ้ะพี่ สีคุณปื้มใครตามหาอยู่เนาะกระถาง6 นิ้วกระถาง6นะครับกระถาง6เนาะหน้าเข้มๆเลย หน้าเข้มๆไม้หน่อ ไม้หน่อเนี่ยฟอร์มเต็มครับพี่เดี๋ยวผมนิ่งให้ดูก่อนนิ่งให้ดูก่อน เดี๋ยวพี่บรรทัดบอกเฮ้ยทำไมหมุนกล้องเร็วจังตาลายใช่ไหมอ่ะผมนิ่งให้ดูครับพี่อ่ะแคปได้ครับพี่3 2 1แคะเลยฮันแน่300 บาทไม้หน่อสีคุณปื้มสวยเข้มดุดันครับพี่นี่ ไม้หน่อไม้หน่อด่างสวยโตไวจ้ะ ด่างสวยโตไว อ๋อมีมณีล้อมเพชรอยู่ตรงนี้ด้วยมณีล้อมเพชรหน้าปกตินะครับพี่เมื่อกี้ผมขึ้นไปเท่าไหร่1กับ2เนาะ1กับ2เนาะอันนี้น่าจะขึ้นที่ว่าขึ้นไปเป็นต้นที่2มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมต้นที่2เมื่อกี้เผื่อ แดดมันย้อนแสงนะพี่เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งกระถาง6 นิ้ว มณีล้อมเพชรด่างดีอันเนี้ยด่างสวยเลยพี่หวานๆเลย หน้าดั้งเดิม original ต้นที่2นะจ๊ะ มณีล้อมเพชรหน้าเดิมเนาะมันมีหน้าเดิมกับหน้าแผงแจ้งได้นะครับพี่แจ้งได้เลย ว่า จะเอาต้นไหน อันนี้ก็เป็นหน้าแผงหน้าแผงจะเป็นหน้านี้นี่ หน้าแผงต้นที่2ที่ขึ้นไป ที่2ที่ขึ้นไปชมพูจนใบใหม่เปิดมานี่อมส้มแล้วพี่ อมส้มสวยเลย อันนี้หน้าแผงต้นที่2เนาะ แล้วก็มีอันนี้เป็นหน้าเดิม หน้าเดิมเอาเป็นต้นที่3แล้วกันนะพี่มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ต้นที่3 450กระถาง6 นิ้วสวยๆจ้ะ ไม้ใหม่ไม้ใหญ่พร้อมหน่อกันหน่อยต้นนี้เพชรเศรษฐีสยามครับพี่ ใบยาวด่างขาวเหลืองสวยนี่คือใบใหม่ล่าสุด เปิดเหลืองทองสวยเลยครับพี่หัวแก่แล้วเพราะว่าน้องมีหน่อแล้วนี่พี่ดูหน่อ ซ้ายขาวขวาเหลืองทอง เพชรเศรษฐีสยามจากฟอร์มสวยๆเลยเนี่ยฟอร์มสวยๆเลยกระถาง6 นิ้วมีหน่อพร้อมหน่อแล้วตัวนี้สวยๆจาก300 บาทครับพี่เพชรเศรษฐีสยามเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอกัน ไม้หน่อรูปงามนามเพาะนี้ใบพี่ดูเท่าฝ่ามือ ยาวใบยาวสวยใหญ่ครับพี่ขาวเหลืองพร้อมหน่อ300 บาทเพชรเศรษฐีสยามเพชรเศรษฐีสยามกระถาง6 นิ้วเด้อ พร้อมหัวพร้อมหน่อคุ้มคุ้มจุกจุกจ้ะคุ้มจุกจุก มาดูต้นนี้นี่บอน ด่างชมพู แล้วก็สะโพกเกี่ยวครับพี่ขอบใบชมพูเข้มมากจิตตาพรไม้ใหม่กระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้วเนาะจิตราพรจิตตาพร ฟอร์ม6นิ้ว สวยๆ200 บาทจ้ะ จิตตาพรกระถาง6นิ้ว ใบใหม่สวยเด่นจัดเลย ใบใหม่ล่าสุดครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนะหลอดใหม่มาแล้ว หลอดใหม่มาแล้วจิตตาพรจิตตาพร ด้านนี้ไม้แยกหน่อ พระนครพระนคร ไม้หน่อนะครับพี่ใบกลมบล็อกเลยใบกลมบล็อกใบกลมบล็อก ป้ายแดงสวยๆแจ่มๆค่ะป้ายทุกใบครับพี่ ไม่มีหลุดไม่มีหลุดนี่ให้ดูยันใบเบี้ยใบล่างเลยไม้หน่อ ไม้หน่อพระนคร150 บาทหน่อที่1จากต้นที่1ต้นที่1พระนครต้นที่1กระถาง 5.5 นิ้ว หน่อต้นที่1พระนคร150 บาทนะครับหน่อต้นที่1หน่อต้นที่2ต้นที่2จ้ะโอ้ ใบกลมสวยครับพี่ป้ายทุกใบเช่นกันป้ายทุกใบเช่นกันให้ดูใบล่าง ใบมันเงาสวยสะท้อนแดดมาก พระนครหน่อต้นที่2จ้ะหลอดมาแล้วเด้อหลอดมาแล้วเด้อพี่ต้นที่2เนาะหลอดมาแล้ว หลอดใหม่มาแล้ว กระถาง 5.5 เช่นกันแล้วก็หน่อพระนครต้นที่3ครับพี่ ต้นที่3จ้ะต้นที่3หมุนด้านนี้ นี่ป้ายทุกใบ เช่นกันใบกลมสวยกระถาง 5.5 150 เท่ากันจ้าหน่อที่3ชอบหน่อไหนเลือกหน่อนั้นนะจ๊ะ1 2 3พระนคร ไม้หน่อ150กระถาง 5.5 สวยๆจ้ะ อันนี้หน่อ ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองครับพี่ไซส์กระถาง4นะต้นนี้ไซส์กระถาง4นิ้ว250 บาทใบใหม่ ใบเหลืองทองใบนี้เลยจ้ะนี่ใบเหลืองทองใบนี้เลย250ไม้แยกหน่อศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองนะครับกระถาง4นิ้วสวยๆใบใหม่ ขวาล่างที่เปิดหน้าทองตรงนี้จ้ะนี่ ไม้แยกหน่อศิลาหุ้มทอง สวยจัด250ลูกไม้กันหน่อยครับพี่ตัวนี้ลูกไม้เป็นลูกไม้ผ่านะครับลูกไม้ ด่างเหลืองออกเหลืองเขียวแล้วพี่มันจะออกสีเลมอนเลมอนนะเนาะมันจะไม่เหลืองจ้าหรือก็จะไม่เขียวจ้าเขาเรียกว่าสีออกเลมอนเลมอนแล้วกันครับพี่เม็ดขาวแดงเป็นลูกไม้ผ่านะครับพี่250 บาทกระถาง6นิ้วจ้ะ นี่ลูกไม้ผ่าสีสวยสีเลมอนเขียวเหลืองเลมอนเรียกอย่างนี้เขียวเหลืองเลมอนมันจะไม่เขียวจัดกับหรือ เหลืองจัดไปเลยมันจะก้ำกึ่งก้ำกึ่งกลางๆ250ครับพี่สว่างมากนะหลอดใหม่มาแล้ว ต้นจริงนี่คือบอกว่ามองมานี่คือเด่นนะพี่เด่นเด่น โคตรจะเด่นเนี่ยวางอยู่ในตู้นี่คือแบบโอ้โหสีเขานี่แซงมาเลยนำมาเลย250ลูกไม้ เขียวเหลืองเลมอนแล้วกันผมเรียกเขียวเหลืองเลมอนแล้วกันนะเขียวเหลืองเลมอน ต้นนี้ รัตนรุ่งเรืองขึ้นไปแล้ว1 2ต้นนี้เป็นต้นที่3จ้ะต้นที่3กระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ รัตนรุ่งเรืองเนาะต้นนี้ด่างสวยๆอาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะแสงแดดครับพี่นี่ น่าจะเห็นหน้าด่างอยู่เนาะแต่ว่าต้นจริงเห็นด่างชัดมากครับพี่อาจจะขึ้นกล้องแล้วสะท้อนแดด350จ้ะรัตนรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรืองกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ต้นที่3รัตนรุ่งเรืองต้นที่3แล้วกันเนาะต้นที่3เนาะ ต้นที่3สวยๆ อ่ะ ต้นนี้น้องโวโวใหญ่โวใหญ่ หน้าดำแดงสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครโวเคโนใหญ่ครับพี่ต้นเดียวพี่ดู เต็มถาดเต็มถาดหน้าดำแดงแบบนี้นะจ๊ะหน้าดำแดงแบบนี้โวเคโน ต้นนี้ขอ400แล้วกันครับพี่400บาทโวเคโน400บาท ด่างอาจจะไม่ค่อยจัดแต่คือด่างทุกใบนะกระจายกระจายแบบนี้เนี่ย แต่คือตัดดำแดงก็สวยมากโวเคโน400บาทจ้ะ400บาทด่างตัดกันดำแดงต้นใหญ่ๆต้นเดียวนี่คือวางกันเต็มถาดเลย กระถาง6 นิ้ว6 นิ้ว400บาทโวเคโนภูเขาไฟ สวยๆดำตัดแดงแดงตัดดำแจ่มๆครับพี่400บาทจัดไป เดี๋ยวขึ้นตรงไหนทิ้งท้ายอีกสักหน่อยแล้วกันพี่อีกสักหน่อยเนาะอีกสักหน่อยเนาะ สักหน่อยเดี๋ยวผมเดินหาก่อน เอาอะไรดี เอาอะไรดีเอาตรงนี้ละกันตรงนี้ละกันเหมือนเห็นจะเห็น นี่ อ่ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เศรษฐีพันล้านครับพี่สวยโตพุ่งพุ่งไซส์กระถาง5 นิ้วเศรษฐีพันล้าน ต้นนี้200บาทครับ200บาท เศรษฐีพันล้านสวยๆจ้ะ เศรษฐีพันล้านสวยๆนี่200บาทกระถาง5 นิ้วนะครับกระถาง5 นิ้วเนาะ ด่างแจ่มๆเลยด่างแจ่มๆเลย แล้วก็มีเจ้าสาวด้านนี้กระถาง5 นิ้ว เจ้าสาวป้ายสวยเลยเจ้าสาว300บาทจ้ะป้ายชมพู สวยแจ่มเลยเจ้าสาวมีแต่เจ้าสาวนะครับพี่เนาะเจ้าบ่าวไม่มีเด้อไปหากันเอาละครับเจ้าบ่าวทาม มีแต่เจ้าสาวจ้ะเจ้าบ่าวไม่มี300บาทกระถาง5 นิ้วเจ้าสาว ป้ายสวยๆต้นนี้จ้ะต้นนี้จะได้ไปเลยแล้วก็วังพิกุลวังพิกุลยังมีหน้าสวยๆตรงนี้อยู่ใครอยากดูต้นแม่นะจ๊ะพี่ทักไลน์มาเลยจาก0649310997เดี๋ยว น้องก้อยส่งให้ดูต้นแม่ตอนโตสวยมากแต่อันนี้คือเขาเปิดด่างแล้วนะพี่เนาะ เหลือแค่ความเข้มนี่แต่คือเปิดด่างมาแล้วแบบนี้สวยๆนี่เดี๋ยวให้ดูต้นแม่ตอนโตสวยเต็มฟอร์มเข้มๆสวยมากวังพิกุล300บาทครับพี่แบ่งต้นนี้กระถาง5 นิ้วแบ่งต้นนี้เลย5 นิ้วฟอร์มใหญ่ๆสวยๆ300บาท วังพิกุล ไม้ใหม่หน้าสวยฝากไว้ด้วยจ้ะฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย แล้วก็มีพรหมพิมานอันนี้คือเลี้ยงฟอร์มกอปลูกฟอร์มกอมี2ต้นในกระถางคัดแต่หน้าที่ด่างป้ายมาให้เรียบร้อยนะครับพี่เนาะคัดแต่หน้าสวยมาแล้วก็ปลูกเลี้ยงฟอร์มกอรวมกัน2ต้นพรหมพิมาน200 บาทจ้ะ200 บาทพรหมพิมานกระถาง6นิ้วนะ6นิ้วฟอร์มกอครับพี่พรหมพิมาน ใครอยากได้ไปเลี้ยงฟอร์มกอเนาะจัดเลยครับพี่หน้าสวยๆนี่คัดแต่แบบ ด่างป้ายมาเรียบร้อยแล้ว2ต้นในกระถางครับพี่200 บาทพรหมพิมาน กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว นี่ใบแน่นแบบจุกๆแน่นจุกๆกระถาง6นิ้วเลยกระถาง6นิ้ว นี่ พรหมพิมานนะครับผม เมื่อกี้ผมจะขึ้นอะไรลูกไม้อยู่ตรงไหนเนาะมันมีลูกไม้ ด่างนะตรงนี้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  อันนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงหน้าแผง ขึ้นลูกไม้เมื่อกี้ผมจะขึ้นลูกไม้เนาะ ต้นนี้จ้ะพี่ต้นนี้จ้ะลูกไม้ ผ่าด่างสวย ขึ้นเป็นต้นที่หนึ่งแล้วกันด่างขาวเหลืองใบใหม่เปิดเหลืองฮาร์ปครึ่งออกมาเลยครับพี่ไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่าด่างสวยนี่แต่ฝ่ามือผมเอื้อมไม่ถึงแล้วพี่สุดมือละ <laughs> มันอยู่มุมนู้นอะ ต้นนี้200 บาทครับพี่กระถาง6นิ้วเนาะ ลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นที่หนึ่งนะครับผมใส่ number เนาะแจ้ง number จะได้หน้าไม้ตรงกันต้นที่หนึ่งลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นที่หนึ่ง200ลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นที่สองต้นที่สองเฮ้ยเดี๋ยวต้นนี้มีหน่อ <laughs> ต้นนี้มีหน่อจ้าต้นนี้มีหน่อจ้าพี่จัดไปเหมือนกัน200ครับพี่ลูกไม้ผ่าด่างสวยมีหน่อเลยต้นที่สอง นี่ ดูหน้าสวยเปียกไม่เหมือนใครครับพี่นี่ด่างเหลืองออกมาเลยสวยๆเลยครับ มีความแบบว่าจะขึ้นเม็ดแดงกระจายกระจายด้วยนะเป็นลูกไม้ผ่าด่างสวยพร้อมหน่อต้นที่สองกระถาง6นิ้ว200 บาทจ้าต้นนี้ ลูกไม้ผ่าด่างสวยนี่200 บาท200 บาทต้นที่สองนะครับพี่เนาะต้นที่สองอันนี้ ต้นที่สองมีหน่อด้วย ให้ดูนู่นเลยหน่อเขาหน่อเขาสวยเลย โอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับพี่ๆเนาะก็สนใจต้นไหนโทร 0649310997 นะครับ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงิน ปลายทาง234บารมีบอนฝากกดติดตามให้น้องในเด้อเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า